วันนี้เราจะมาขับรถไต่ภูเขากันวู้ฮู้จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย มาถึงปุ๊บเราจะต้องเลี้ยวรถแบบนี้ก่อน แล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่กันดีกว่าซึบขึ้นเนินบนภูเขานะครับดีไปแล้วขึ้นเนินทีนี้นะครับทีนี้นะครับ มีต้นกระบองเพชรด้วย ชนจะเป็นอะไรไหมนะสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อย ฉันหลงทาง และฉันก็กำลังจะกลับรถอยู่ ได้เลยครับ ไว้เจอกันครับ ไปด้วยกันนะครับ เฮ้ย ดูรถฉันสิเด็กน้อย คว่ำอีกแล้วล่ะ ได้เลยครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เพื่อน ต้องใจเย็นๆ แล้วก็จะรถจะขึ้นมาเองนะครับ แต่เราขอไปก่อนนะครับ เพราะเรารีบมาก ไปแล้วอูนชืบ สวัสดีครับ ตามทางภูเขาดูดิ มีภูเขาเลย โอ้โห ภูเขาอย่างสูง อย่างสูงอย่างงดงาม อย่างสูงอย่างงดงามไปแล้วจ้า เดี๋ยวบังคับลำบากนิดนึงนะครับ บังคับลำบากนิดนึง แต่ไปได้อยู่อู้ปึ๊บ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 สวัสดีครับ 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 ไปแล้ว ตรงนี้เป็นสะพาน อุ้ย เป็นสะพานแล้ว ลุย ลุย สะพานลุยก็สะพานก็ต้องลุยนะครับ ทางที่ดีคือทางตรงแล้วเราก็ลุยแหลก สวัสดีครับ ไปแล้วจ้าอู้เราจะมาถึงจุด checkpoint จุดแรกแล้วทุกคน ดูดิแป๊บเดียวเรามาถึงแล้วเป็นไง นี่สุดยอด เรามาถึงจุดแรกแล้ว มาดูกันว่า จุดที่สองจะมีอะไรหรือเปล่านะ เราไปสำรวจดีกว่า ซึบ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 ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวใจเย็นๆใจเย็นๆครับ โอ้โห ดูทาง ดูทางอย่างภูเขาอย่างสูง ทุกคน เห็นสูงไหมสูงสุดๆ สูงสูงสุดๆเลยล่ะเด็กน้อย ใช่แล้วสูงมากเลยล่ะสตีฟ แล้วเราก็ติดลมตรงนี้ ไวละไวละไต่ภูเขาขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาครับไต่ขึ้นมาครับ ซึบ เราตกเขาเลยเป็นไงล่ะ ชึบมาแล้วเรากลับมาจุดเริ่มต้นแล้ว ดูซิว่าเงินเราเพียงพอที่จะซื้อรถอะไรไหม ยังไม่พอเรามีเงินอยู่4 ล้อ ไม่ใช่4 ล้อแล้ว400 4 ล้อ4 ล้อไปแล้ว มา4 ล้อ4 ล้อ4 ล้อไปแล้วอู้บู เลี้ยวขวาตรงยาวตรงยาว ตรงยาวนะครับจุบจูฮู จูฮูจูฮูจูฮู นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วโหยโอ้โหยโอ้โหยตอนนี้มีรถพังด้วย มีควันขึ้นด้วยดู สุดยอดแสดงว่าพังมานานแล้วแน่นอน ใช่แล้วล่ะ อาจจะเพิ่งพังก็ได้นะ เพราะควันยังขึ้นอยู่เลย ใช่แล้วครับ อาจจะเพิ่งพังก็ได้ เพราะว่าควันขึ้นเนาะเออเราก็ลืมคิดไปนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ เราไปกันอย่างเร็วแรงดีกว่านะ ไอ้กระจอกเดี๋ยวเลยครับ ไป ชุบตุ๊ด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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถพัง สวัสดีครับ ไปแล้ว โอ้ยอุ้ยนึกว่าจะร่วงแล้ว ทางขึ้นเขาแล้ว ตอนนี้เป็นทางขึ้นเขาละ ขึ้นภูเขาสูงละ ขึ้นภูเขาสูงละ เอ้ย เฮ้ย ไปได้ ไปได้ครับ ตรงนี้ให้เลือกทางระหว่างทางซ้ายกับทางขวานะครับ ทางขวาจะเป็นทางที่ตรงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นทางเล็กนิดเดียวเอง ทางซ้ายดีกว่าปลอดภัย เราต้องขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ เสียดายที่ไม่มีหมวกกันน็อกก็เนี่ยถ้ามีหมวกกันน็อกเราใส่แล้ว เพื่อเปิดไฟใส่หมวกนั่นเองนี่เป็นทางขึ้นเขา อุ๊ย ไปแล้ว ค่อยๆขึ้นเขาไปทางขวาทีละนิด อ้อย เฮ้ย เกือบหลงกล เกือบหลงกลเลี้ยวลงแล้วไง ฮึบ นี่ถึงจุดตรวจที่2แล้ว แป๊บเดียวเอง เป็นไงล่ะ มาแล้วจุดตรวจที่2งดงามจริงๆ และได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนรถกับเขาแล้วละสิ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ดูรถเราสีสวยงามเหมือนกันนะ สีเหลือง ใช่แล้วครับ สีเหลืองก็สวยงาม แต่ว่าเขามีสปินให้ฟรีด้วย แล้วเราก็สปินฟรีไปเลยดีครับ ได้รถไหม อุ้ย สามารถข้าม stage ได้1ครั้งนั่นเอง ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ มีของขวัญให้รับด้วย ได้เงิน800กับข้ามอีก1ครั้ง สุดยอด เราเรียกรถดีกว่า ตอนนี้เรามีเงินเยอะละ เรามีเงินอยู่ 1,800 ละ เราซื้อรถคันนี้เลย ซุปมาแล้วดิ รถจ่ายตลาดนั่นเอง แต่ดูเหมือนจะแรงด้วยนะ ดูดิ <laughs> น่าจะแรงแน่นอนเลยล่ะสตีฟ ฉันก็เห็นด้วยนะเด็กน้อย อาจจะแรงก็ได้รถจ่ายตลาดเรา ใช่แล้วลุยกันเลย ไปแล้วจ้า รถจ่ายตลาด รถซื้อแกง รถซื้อแกง รถซื้อแกงนะครับ รถนี้เอาไว้ใช้แบบว่าแม่ใช้ให้ไปซื้อกับข้าว ไปแล้วนี่ไปแล้วแม่ใช้ไปซื้อกับข้าวแล้วนะครับ ต้องรีบ ทางมันยากนิดนึงนะคะ ต้องลงเขาด้วยขึ้นเขาด้วยกว่าจะไปถึงตลาด ใช่แล้วละวิ่งเตลิดไปตลาดน่ะ ใช่แล้ว ชุบไปแล้วชุบ หลบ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 เข้าภูเขาแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบถ้าเป็นทางตรงเมื่อกี้แล้วก็ตุยแน่ ตุยแน่ ตุยแน่ อุ้ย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 รถซื้อแกง รถซื้อแกงตุยเลย ชุบ มาใหม่ครับ รถซื้อแกงก็ต้องมาใหม่ใช่ไหมครับ สาวน้อย ชุบชุบชุบเดี๋ยวกันนะ เราเอารถซื้อแกงก่อน นี่ไปด้วยกันไหมจ้าสาวน้อยไปกับพี่ไหมจ้าไม่เด็กน้อย ฉันกำลังเหม่อลอยอยู่ ได้เลยครับ ไว้เจอกันนะจ๊ะ ไปแล้วนะ รถซื้อแกง รถซื้อแกง อุ้ยต้องไปแบบ รวดเดียวอ่ะ เราไปแบบบังคับดีๆดีกว่าเนาะ เราจะได้ไปถึงแบบฝั่งฝันอย่างงดงาม ไปแล้ว ชึบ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 ขึ้นเนิน ขึ้นเนินนิดนึง ขึ้นเนินนิดนึง อย่างนั้น อย่างนั้นครับ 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 หลบครับ ไปแล้ว อูลู ชุบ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  ชุบชุบ ตรงนี้แหละที่เราไม่ผ่านใช่ไหม ต้องเป็นทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นทางตกเขา ตกเขาไม่ใช่ตกเรานะเนี่ย ไปแล้ว ตกเขาไม่ใช่ตกเราคืออะไรเด็กน้อย คือมุกที่เราเล่นแบบแปลกๆนั่นเอง อาจจะมีคนขำก็ได้นะ ใช่แล้วล่ะอาจจะมียิ้มยิ้มใช่แล้วชุบ ชุบชุบตรงนี้เหมือนกับว่าบันทึกจุดแล้ว เอ้ยชุบชุบชุบใกล้จะถึงจุด checkpoint แล้วหรือเปล่านะ ใกล้ถึงจุด checkpoint แล้วหรือเปล่านะไปแล้วจ้ารถซื้อแกง รถซื้อแกงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเอ้ยชุบชุบ โอ้โหเราเกือบถึงจุดหมายแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ารถซื้อแกงในตำนานรถซื้อแกงในตำนานต้องเลี้ยวแบบใจเย็น นี่ไม่ทางให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหรอได้เลย ดูรถซื้อแกงเราเอ้ยต้องเบรกด้วยนะ ต้องเบรกด้วยนะเดี๋ยวตุยได้ง่ายๆนะ ตุยได้ง่ายนะเอ้ยชืบไปได้แล้วจ้า เฮ้ย มาแล้วได้เวลาลุยครับได้เวลาลุยครับตรงนี้ต้องใจเย็นนะครับเมื่อกี้เราพลาดตรงนี้ล่ะเราพลาดตรงนี้เราต้องช้าๆรถซื้อแกงเราบังเอิญว่ามันแรงไปหน่อยเท่านั้นเองทุกคน แรงเกินห้ามใจอะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ไปได้แล้วทางตรงแล้ว มา checkpoint แล้ว จุดเกือบสุดท้ายแล้วเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อความงดงามเพื่อความงดงามครับโอ้โห ทางบังคับยากจริงแต่สนุกมากนะครับอย่างสนุกเลยโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งสนุกไอ้ชึบเอ้ยเอ้ยเราซื้อแกงใจเย็นเราซื้อแกงใจเย็นตอนนี้เราอยู่บนเนินภูเขาละ บนเนินภูเขาสูง ฮึบฮึบฮึบ ตีไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าทางที่ดีคือทางตรงอย่างงดงามแน่นอนสุดยอด ผ่านแล้วซึบซึบซึบตรงนี้เป็นทางเลี้ยวขวาเข้าอุโมงค์เหรอ อ๋อเข้าซอกหิน โอเคเข้าซอกหินทีละนิด ซึบซึบรถซื้อแกงมามันเอิญว่าแรงไปหน่อยอะเด้ตรงนี้แหละที่มันช้าหน่อยนึงนะเพราะว่ารถซื้อแกงเราขนาดพอดีเลยไปไงถ้าเป็นรถสี่ล้อคิดว่าคงจะไม่รอดอะทุกคน ทางมันเล็กมากเลยอะดีนะที่เราเอารถซื้อแกงมาเรื่อยมาเนี่ย ใช่แล้วล่ะบังเอิญว่าเราบังคับรถซื้อแกงอย่างงดงามด้วยแหละใช่แล้วครับสุดยอดไป ไปฮะไปต่อลุยยาวๆชึบชึบชึบทางขึ้นเนินทางที่ดีคือทางตรงละทางที่ดีคือทางตรงละ ชึบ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 เตรียมตัวเข้าซ้ายทางนี้ เตรียมตัวเข้าซ้ายเอ้ยไม่ใช่เข้าซ้ายละเป็นทางขึ้นเขาตรงเนี้ย ขึ้นเขาแบบใจเย็นตึ๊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 บ ฮึบอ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 ึบรถเราความเร็วมันแรงเกินไปหน่อยนะเนี่ยเราต้องบังคับแบบช้าๆดูวิวสวยงามมากทุกคนอาจจะได้เห็นวิวแบบงดงามจริงๆอ่ะ เราก็เห็นวิวงดงามแต่เราบังคับอยู่นะครับต้องมองเส้นทางไปด้วยเนี่ยอาจจะไม่ได้มองวิวแบบทุกคนที่แสนงดงาม แต่เราก็ตั้งใจขับรถเพื่อให้ทุกคนได้ดูวิวกันอย่างงดงามอยู่แล้ว ซื้อเลี้ยวซ้ายทางนี้ ซ้ายทางนี้ครับ ได้ถึงจุดเส้นชัยแล้วหรือเปล่า เส้นชัยแล้วจ้า เส้นชัยแล้วจ้า เป็นไงล่ะ ได้รับ1ถ้วยรางวัลด้วยนี่ สุดเจ๋งไปเลย เราได้รับถ้วยรางวัลมาแล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลย สนุกหรือเปล่าครับทุกคน เราก็สนุกมากๆเลย พี่ปาโอก็สนุกสุดๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิว